ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสอง นะคะ มีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับเงินช่วยไร่ละ สองพัน นะคะสำหรับค่าเก็บเกี่ยวข้าว เดี๋ยวเราไปติดตามชมรายละเอียดกันเลยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ คณะรัฐมนตรีมีการประชุมสัญจรนะคะ นอกสถานที่ ซึ่งจัดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ในจังหวัดแถบภาคกลางตอนล่างนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และก็สุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็มีชาวบ้านสอบถามนะคะ ถึงเรื่องเงินค่าช่วยเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ สองพัน บาทจะได้ไหมนะคะ สำหรับปีนี้ โดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้กล่าวว่าขณะนี้ทางคณะรัฐมนตรีกำลังเร่งจัดสรรงบประมาณ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็จะต้องตรวจสอบว่ามีงบประมาณจัดสรรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือไม่นะคะ สำหรับมาใช้ในส่วนนี้ หรืออีกในแง่หนึ่งนะคะ ก็คือสามารถเบิกงบประมาณเงินคงเหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มาใช้โดยได้เบิกเงินนี้นะคะ ช่วยไปแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะคะ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ส่วนในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนานะคะ สำหรับค่าเก็บเกี่ยวข้าวจะนำเข้าที่ประชุมนะคะ ในสัปดาห์หน้า แต่จะผ่านการเห็นชอบหรือว่าการจัดสรรงบประมาณหรือไม่นะคะ ต้องเป็นไปตามระบบของคณะรัฐมนตรี ด้านนายอุตตมะสาวนายนนะคะ ได้กล่าวว่าได้เบิกเงินกรณีช่วยเหลือภัยพิบัติไปแล้วนะคะ หากต้องการเบิกอีก ก็จะต้องนำเรื่องนี้นะคะ เข้าที่ประชุมอย่างเร่งด่วน และก็จะต้องประสานกับทางธนาคารธกสนะคะ เพราะตอนหาเสียงนะคะ ว่าจะช่วยเหลือเงินช่วยค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ สองพัน นั้นไม่ได้ระบุว่าจะเริ่มช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวข้าวตั้งแต่ตอนปีแรกนะคะ ที่พรรคได้เป็นรัฐบาล จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าใจ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางรัฐบาลเร่งดำเนินงานเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ที่เดือดร้อนได้รับความช่วยเหลือ ก็เป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ สองพัน บาทนะคะ ตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้ ซึ่งมีการประชุมครม.สัญจรนะคะ นอกพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ชาวบ้านก็สอบถามเรื่องค่าเก็บเกี่ยวข้าวจะได้ไหม ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็ได้ให้คำตอบว่านะคะจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า ถ้ายังไงพ่อแม่พี่น้องก็อดใจรอนะคะว่าสัปดาห์หน้าเรื่องนี้นะคะจะผ่านการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีหรือไม่ แล้วก็จะได้รับจัดสรรงบประมาณอะไรยังไงนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ทางช่องก็จะได้รายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง ขอขอบพระคุณค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ คุณแม่แชร์เรื่อง